อันนี้จะเป็นเครื่องแกงหน่อไม้ เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ เห็ดนางฟ้าก็ยังออกพอได้แกงอยู่ ก็ละกำสองกำ เห็ดเข็มทอง หมักบวบหอม หมากฟักทอง สิแกงหน่อไม้พี่น้อง เฉพาะเครื่องแกงก็ครึ่งหม้อแล้ว ไอ้ต้มเย็นน้ำแล้ว พี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นหน่อไม้สดๆ แม่น้องเมยเก็บมาจากกอเนาะ เป็นแหนงมัน
อืม
ฝนบ่ตก หน่อมันก็ยังบ่ทันออก หน่อไม้สดๆ มันจะมีสีเขียว ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะจ๊ะ ใส่ฟักทองลงไป เครื่องแกงของเรา
ใส่อันนี้ก่อนเพราะอันนี้มันนานเปื่อย
ฟักทองมันนานสุกใส่ก่อน เนี่ย เดือดแล้ว เอาเห็ดลงไป เห็ดเข็มทอง ตามด้วยเห็ดนางฟ้า ตามด้วยบวบหอมลงไป เนี่ย เต็มหม้อพอดีท่านผู้ชม แล้วก็จะใส่ข้าวเบื่อลงไป ตำข้าวเบื่อยานางลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าลงไปอีกที่หนึ่ง แบบตวงๆ แกงหน่อไม้เนี่ย ขาดปลาร้าบ่ได้พี่น้อง พอเครื่องปรุงก็มีแต่ปลาร้ากับผงนัว นี่ บางคนก็สิแกงใส่กระดูกก็ได้เนาะ แล้วแต่ผู้มัก
รอมันเดือด
เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่ง ปาดโถพี่น้อง เริ่มหอมแล้วนะจ๊ะ อืม แกงหน่อไม้ แกงแบบเข้มข้น ใส่น้ำหน่อยๆพี่น้องจ๋า แกงแต่ละภาคก็บ่คือกันเด้ บางภาคก็ใส่ตะไคร้ หัว หัวตะไคร้
ตูแมงลัก
ใบแมงลักเนาะ แล้วแต่บางคนก็แกงใส่ผักหวาน แต่อันนี้เราใส่ผักกระแยงลงไป ผักกระแยงแห้งพี่น้องจ๋า ให้มันหอมหอม ยามนี่บ่มีผักกะแยงสดเนาะ บางคนก็มักใส่สะอม หรือว่าผักคะนั่นเอง แต่บ่มีบ่มัก มัน มัน มันกลิ่นแฮง
ข้อยก็บ่มัก
บางคนบอกว่ามันเหม็นนั่นล่ะ
แต่ข้อยมักของแงะ
บางคนก็แกงใส่ผักสะแงะเนาะ มันสิหอมคนละแบบ ผักแต่ละชนิด ขึ้นอยู่กับคนมัก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นี่ แกงหน่อไม้สดๆ ใส่เห็ด ใส่บวบ ใส่ฟักทอง
ปรุงได้
แค่นี้ก็สามารถปรุงได้แล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่ อื้อหือ อืม ปรุงแล้วจ้า
เข้มข้นฮะ
เมนูต่อไปก็สิเป็นอ่าตำเส้นมาม่าพี่น้องจ๋าหรือว่าเส้นบะหมี่นั่นเอง นี่ เครื่องตำของเราใส่พริกกระเทียมลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็โขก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 แล้วก็ใส่มะนาว รสชาติบะหมี่ก็ออกจะเปรี้ยวหวาน ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็มะเขือ ถั่วฝักยาว ตามด้วยน้ำปลาร้า แบบตวงๆ ตามด้วยผงมหัศจรรย์ ใส่เยอะแซ่บเยอะ แล้วก็โคเลโคเลเข้ากัน ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มอีกนิดนึง เพื่อความนัว เดี๋ยวเราก็จะใส่เส้นมาม่าลงไป เส้นมาม่ากะลวกผักใส่น้ำท่านผู้ชม อืม อืม แล้วก็ยวกยวก ยวกยวก แต่ว่าเส้นมาม่าบ่คือเส้นนั้นข้าวปุ้นเด้พี่น้อง เส้นมาม่ามันสิมีรสชาติกว่า อันนี้ซื้อแบบเป็นถุงมา ไม่มีเครื่องปรุง เป็นตาแซ่บบ่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ลืมใส่อันแครอทพี่น้องจ๋า ตามด้วยแครอทลงไป ว้าวท่านผู้ชม อันนี้ตำเส้นมาม่านะจ๊ะ อือหือ ป๊าดโถพี่น้อง คือมาเป็นตาแซ่บแท้ตำมาม่านี่แหม ว้าวแกงหน่อไม้ของเราเทลงไป
สัวสัว จงไหม
ป๊า ดอย่าจงเทมันเบิด โอ
ยันผู้ยืมลังบ่ได้กินดอก
้ แกงหน่อไม้ดูสิท่านผู้ชม เต็มถาดเบลอเนาะ แกงหน่อไม้ ปะทะตำมาม่า
อ่า สุดยอด แค่ก่อน
ป๊า
เพิ่งหาอยู่เนาะ
ด
ให้รุ่นนะครับ
มันแดดแล้วมันออก ตะกี้มันหนาว มันแดดแล้วมันเฉียว
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องพวกไปเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าตอนนี้ บ่ายโมงห้าสิบสามนาที สิบ่ายสองแล้วอันนี้คืออาหารเที่ยงเด้ แต่ละมื้อนะ บ่ายโมงกว่าบ่ายสองคืออาหารเที่ยง กินข้าวบ่มีนะกินข้าวข้าวเช้าสิบเอ็ดโมง อืมหลายคนถามว่ากินข้าวบ่เป็นเวลาแบบนี้ เวลาบ่มีกินยากินแบบใด แท้จริงนะเขาให้กินอันกินยา หลังอาหารตอนเช้ากับตอนเย็นวันละสองครั้งเนาะ ถ้าบ่มีกินข้าวเช้าสิบเอ็ดโมงก็คือกินยาสิบเอ็ดโมง กินข้าวเย็น สามทุ่มก็คือกินตอนสามทุ่มยาก็ดี อืม ตามนั้น พอกินข้าวบ่ได้เป็นเวลา
ขอบคุณนะ
แดดแดดพี่น้อง อากาศเริ่มร้อนอ้าว สิเข้าเดือนเมษา วันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้ว ยี่สิบหกมีนาสิเบิดเดือนแล้ว มีนากับเมษาบัดเนี่ย
เด้อ
มายายลีมามามา
มาได้ยายลี
ตามมาตามมา
มาซะบ่ทันนะ มึงแน่ข่อยไปหาหน่อไม้ได้แท้จนเต็มถ้วยบางอย่างเต็มจาน
หน่อไม้บงบ่
แม่นแน่
นี่น่ะก่อนนี่มันยังออกหน่อไม้บงถ้าเป็นโฮดแห้งออก
แดดแล้วไม่ออก
ยับมายายรวย
หนาวแล้วบ่ได้ออกแล้ว อุ้ยสร้างว่าวหลาย คนตกสุดหรอก
เจ้าไปเบิ่งในก่อนเนี่ยนอนรับทราบอยู่
ยำออก
หน่อไม้บง เออลมลมมาแล้วท่านผู้ชม อ่ะยับมายับมา ยับมาพญายซาก ไปใส่มายายลี
บ่ได้ไปใช่ละ
นึกว่าไปหาอันขุดมันเก็บมัน
โอ้ย แดด
แดดป่านนี้วันละห้าร้อยก็ยอม
ไปบ่ได้แดด
<laughs> บ่พี่น้องคันอันค่าแรงหลายเขาเจ้าก็สิไปอยู่
ไม่ครับ
อันนี้มื้อละร้อยห้าสิบบาท เก็บมันเบิดมื้อแดดก็แดดอืมบ่หลายก็จักวันละสองร้อยก็ยังว่าเนาะ
สิบหกสิบห้าสิบสิบ
อันนี้เพราะว่าร้อยห้าสิบกินข้าวเจ้าของ
ไปผู้ไปก็ได้บ่อยู่ บ้านเฮามันบ่มีแนวหายายรวย
เออ
แต่เขาเจ้าก็ไปเด้
ไปก็นั่งนอนอยู่เฉย
ไปเก็บมันมันสับปะหลังช่วงนี้
มันแดดเฮ้ย
ยายลีไปน้ำเขาสามมื้อ มันแดดบ่ไหว
ว่าแม่นอนนั่นน่ะลูก ละเลย
รับไปเสียงนั่นแหละ
บ่มันกระลมอยู่นี่น่ะ แต่ว่ามันอากาศร้อน
พูดนะมันบ่ได้มีลม มันดงเนาะ
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สดพี่น้องจ๋า
ยังไง ว่ามันสิบ่ได้แกะหาไปหามาฮะ
เห็นอยู่สบุญไปก่อนน่ะ
ข่อยนี่บอกมื้อน่ะข่อยย่างไปข่อยว่าเอ้า
หาลองแนงแนง
อยู่ในหลังห้องน้ำยายลีเด้เห็นอยู่สามสี่แหนงแต่แหนงใหญ่ๆ
ออกเคยบ่นะฮะนะ
เออ
เจอ
มันบ่ได้ซุ่มเด้แต่ว่ามันออก
มันออกมาส่งนะ
งามเจอหลังของน้ำหัก
ไม่ใช่ห้องน้ำดีๆน่ะ
ออกเลยเออ
นี่นะนี่เกาะนี่ยังออกหน่อไม้บงนี่นี่
สองปีแล้วข่อยปลูก ปีสอง
บ่เกาะในกกม่วงนี่คันแม่นหดน้ำก็สิออกอยู่
เออโหดกับมันแห้งว่า
เฮาหดซุมื้อแล้วก็ใส่
ยามฝน
ฝุ่นใส่ปุ๋ยมัน
อาหารข่อยก็หดน้ำนะ หดผักผิงทำแมลง
ไม่เอาผัวแนงมาพังมันก็ยังถึงก็
ต้นไม้ตายดาว บอลน่ะ
ใส่
ต้นอันนั้นยังยังอยู่ยังที่อยู่
มาเว้ยต้นม่วงเธอกันนะกระเช็ดเออ
เด็กปลูกครับ
มันเป็นอะไรมัน
มันฮ้อนเลย
แดดบ่
ผักอันนั้นเด้ค่ะ ผักอันนั้น
ปลาคานะ นักปลาคาค่ะ
ซุ่มแซวพี่น้องจ๋า
ตัวน้ำรถนะ
เอาไปอยู่พื้นเฮือนหาเด้
โตนบ่ได้ดอกกระบ้ามันฮ้อน
เขาลูกยังเงือกเลยหนาว
ผู้ใดว่าฮ้อนนะเหรอ ตบปากเจ้าของเดี๋ยวนี้
ลูกมาเที่ยวจุก
เบิ่งสิมาบ่ใส่น่ะเป็นหยังเขาใส่เสื้อกันหนาวสองชั้นพุ่นน่ะยังสิมาบอกว่าฮ้อน ถามเขาเบิ่งแหน่เขาว่าหนาวกะดอ
ไปสิอบก็อบ
ถามเขาเบิ่งแล้วก็ฮ้อนคือกัน
อีเว้ย
อบผิว
วัยรุ่น
ซุมื้อนี่เขาอบผิวเขาย่านดำอืม
มันนี่ยอมแล้วแดด
ดีนะเหลือแม่แม่
หน้าก็เริ่มใสขึ้นเด้เริ่มเป็นหนุ่มแล้ว
บอกว่าใช้เชือกแขนยาวชกแขนยาวหันใจบอกว่าฉัน
มาเดี๋ยวจักมันยังสิ
มันแดดนั่นโคตร
บ่เฮ็ดหน้าปีนี้นะ สิบ่เห็นฮอดหน้าเขา
มันแดดนั่นน้องโคตรกูมือพัก
เขาสิปิดหน้าปิดตา
โอ้ยกับคู่มืออะไรเฮ้ยหักกูว่าแล้วมันเหี่ยวเนาะ สังเกตบักพริกคนที่โอ้เจ้าอร่อยยัง
เห็นในพังฮอเม็ดไปว่ามันคือบอกมันเป็นยังบอกแจกันยังคือเก่า
มันได้ทำไปบ้านฮะ
จักเจียวบอก
มันแล้งแล้วมันบ่ได้อยากออกเด้
อ๋อโอ้แห่งว่านก้อนหมูนะคะยังบอกเลย
น้ำมันบ่ออก
เอามาแช่อยู่เพื่อนคือเก่า
มันหัดใจเด็ดมันหัด
มันเป็นน้ำในพังหอมพังหอมบอก
ฝนก็บ่ตกแห้งแล้งโพดโพ แดดก็แดด จักฮ้อนบ่ฮ้อนพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ผักยายลุน ผักตั้งสายเหี่ยวตุบสุบบ่มีต้นยืนจักต้น เนี่ย
ความแดด
บ่เขาก็บ่ได้รดน้ำมันแน่คันรดซุมื้อมันก็ซื่น มันบ่ซุ่มแล้วมันแห้ง
นกว่า คือแล้วกัน
มีในในข้างในข้างในมันนะ
เออ
ลองไปใช้งานดูดิ น้องเขา ในมันรกเหรอหมัก
ตำมาม่า ปะทะแกงหน่อไม้
ฉันเมาแกใหม่หิวเขา
อืม วัยรุ่นเขาเขาเขากินตำพุ่นเด้
เพราะว่ากินแล้วเรียบร้อย บ้าป้าไปไปกินแกงมา
เพื่อเขาอยู่กินข้าวเพลนอยู่พี่ แต่ละมื้อละบ่าย
ตำมาม่าเบิดแล้วพี่น้องยังเหลือแต่ตอนบักพริกกับมะเขือเทศ นี่แหละอาหารบ้านเฮาพี่น้องจ๋าจักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง ปลาก็พอได้กินอยู่คันหา น้ำก็เริ่มขอนเริ่มแห้งเบิดแล้ว ปีนี้แห้งแล้งคักน้ำอยู่ไสก็แห้ง
แต่น้ำคลองก็บ่แห้ง
คือหญ้าแท้คือหญ้าไว้แท้อ่าพรชัย
โอ้ยน้ำคลองแห้งกระเพราลงหาป่า
น้ำห้วยน้ำห้องยังแห้ง
บ่แม่นมันขึ้นบ่
น้ำคลองคือบ่แห้งเรื่องเลย
น้ำนะ เอาฝนตกทางเหนือ
มันแห้งซ้ำนั่นแล้วน้ำคลอง
มันของขึ้น น้ำมือหึนแล้วบัดมันบ่ได้น้ำมือลงเนาะ
ฝนมันตกทางเหนือพุ่น ถามว่ากินจักรอบแล้วซิมอนพอไซ หึสองรอบนี่
รอบสุดท้ายมันเนาะ
รอบที่สามกำลังสับนกอยู่
โอ้ยังอีกรอบหนึ่งวน
พากันไปยิงนกมายังสับนกอยู่สิพัดกะเพรานกรอบที่สามอันนี้รอบสองของเขา เขาเลยย่าไว้
ยับมาที่จอยแม่ที่งานหน่อย
แล้วก็จะเป็นนี่นะ แม่นั่งข้างๆนี่จะบาด
ยับมาอืม
เขาจะเหนียวขนาด
โอ้ยอุ่นแต่เขาเย็นเว้ย
อุ่นเฮ้ยมีแต่อุ่นกับอุ่นประบุญมาคอยคอยนำบ่ได้มาคอยเป็นผู้อุ่น อืม บ่ชิดอุ่นละบาดเนี่ยเหนียวแห้งอ่ะ
นี่แซ่ไก่เป็ด
มันก็ลมอยู่พี่น้องแต่ว่ามันร้อน
เขาบอกว่ากินข้าว
คล้ายๆคือมืดฝนนี่เด้มันก็มืดสลัว
เขาใส่อุ่นแล้วก็อุ่น
ๆแต่ละมื้อแต่ละวัน แต่ละเดย์ ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
แต่แต่พวกเขา
กินแกงคือจะกินแต่น้ำไวๆอยู่
อากาศร้อนแล้วกินแต่น้ำบ่บ่อยากฮอดข้าวเด้
เมื่อวานกินจนแหน่นท้องตึง
ตอนนี้นะข้อยจะคิดอยากแต่ของหวานๆเย็นๆ แต่ก็กินบ่ได้สิ่งที่อยากตอนนี้นะ คิดอยากแต่ของหวานๆพวกไอติมพวก
มันฮ้อนอยากกิน
น้ำปั่นพวกอันนี้นะ
อยากกินน้ำเนี่ยมันซ่าๆเย็นๆ
แต่ก็หมดสิทธิ์
คลำคลำคือกัน
ไม่
ก็ทำ
นั่งกระท้อนคือกันเลย
ตั้งแต่บ่มีตรวจเจอเบาหวานมานี่ ผู้ใดก็ย้านเออ
ทะลุเช้าเดี๋ยวก็บ่ไหว
ก็ค่อยแน่ได้อดแน่ได้
เออ
ค่อยกินนะ
อย่านะ เป็นมาแล้วก็ยากกันเบิดบ้าน
ปลากระปั้นน้ำอ้อยเช้านี่นะ
เขาที่ได้หลาย
โอ๊ยแล้วอยู่จ้ะ
คันเป็นมาแล้วแม้แต่ข้าวก็ยังกินกินบ่ได้เด้ อ๋อ เขาว่าข้าวเหนียวห้ามกินว่าซั่นว่า
เออบ่แล้วเขาหงอะ
ยังเหลือหน่อยหนึงข้าวหุง
ตามคุณบอกคุณเขานะ
เขาบอกว่าข้าวเหนียวนะมันมันสิน้ำตาลหลายกว่าข้าวเจ้า มันสิหวานกว่า ส่วนใหญ่เขาอยากให้กินข้าวกล้อง ข้าวกล้องมันสิจืด บ่มีรสชาติ
แพงที่เนาะเขาบอก
แกงน้ำมันมันหวานน้ำมันอือละ
แต่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อย่าแกงให้มันน้ำตาล
อืม
คนแกงมากเลยก็ใช้น้ำตาล
ใช่ใช่ใช่
นะ
พี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบาย
สบายด
สบายดีี
มองกินข้าวกันนี่แหละ ใต้ต้นนั้น
สบายบันไดมันนอน
มักบก
ตูดเขาแล้วก็ตูดออกนี่นะ
นั่นยัง
หาพอมาลูกอยู่งาน